สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวโต๊ะนะคะ เดี๋ยวไปก็จะมาดูสไลม์ด้วยเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นโต๊ะของเราก็จะมีเก้าอี้ค่ะ ก็นี่นะคะ ค่ะ มีปฏิทินนะคะ วันนี้วันที่ 4วันนี้วันที่ 4นะคะ เสาร์ที่ 4เนาะ จะเป็นวันที่ 5 วันอาทิตย์นะคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสก็ไล่ตาม วันที่มันเป็นจริงไป นะคะ ต่อไปโซนก็จะมีตัวปั๊มต่อมาค่ะ กระป๋องใส่ดินสอปากกาค่ะ ก็มีลิควิดค่ะ ปากกาเมจิกค่ะ มีปากกาเมจิกที่ไว้เขียนกระดานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนโต๊ะคุณครูอะไรประมาณนั้นแหละแต่มันจะใหญ่กว่านะคะ นี่คือโซนโต๊ะทั้งหมดค่ะ นี่เป็นกล่องของเล่นของเรา เป็นของเล่นบ้านเนาะ ค่ะก็จะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ นี่คือโซนตุ๊กตาบาร์บี้ เป็นสติกเกอร์เอลซ่าค่ะ อันนี้เป็นขวดนมค่ะ อันนี้เป็นตุ๊กตาเด็ก อันนี้เป็นปฏิทิน อันนี้เป็นตุ๊กตาแอลมอทอแถมจุกด้วยนะคะ อันนี้เป็นตุ๊กตาเขย่งขาค่ะ ตอนจริงจะแถม กล่องเตียงนอนนี้เป็นสกูชี่ค่ะ ก็เหลืออันนี้อันเดียวเนาะที่ slow ที่สุดค่ะ แล้วก็ บางอันเป็นของแท้นะ แต่ว่าไม่ใช่อ่ะ ตามจริงมันอยู่ในตะกร้านู้นนะคะ ของแท้หมดเลย แต่ว่าเราไม่อยากเอามา อันนี้สวยที่สุดแล้วนะคะ เพราะอันนั้นอันอื่นเอาไปเล่นดำแล้วนะ อันนี้จะเป็น ของเล่นที่แถมมากับน้องแอร์ตัวอื่นที่มันน่าเกลียดมากเลยอะก็เลยเอาของเล่นมันมา อันนี้เป็นผู้ชาย นี่เป็นบาร์บี้ผู้หญิง อันนี้เป็น Moxie Girl นะคะ ไม่ใช่บาร์บี้เนาะ อันนี้จะเป็นกล่องเก็บเงินของเรา เป็นกล่องของแมวนะ อันนี้เป็นตัวปั๊มค่ะ อันนี้เป็นกล่องใส่ตัวปั๊มนะคะ เป็นอย่างนี้เป็นโดราเอมอนกับผึ้ง โซนนี้จะเป็นสไลม์เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันเลย อันนี้เป็นทรายนะไม่เกี่ยวนะ เป็นทรายแบบสักๆแบบนี้ค่ะ เป็นร่วนเนาะ ก็เหมือนน้องคนนั้นเลยแหละของน้องคนนั้นแหละ ค่ะ ต่อไปจะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือมันของมันเป็นน้ำลายเอเลี่ยน เป็นสไลม์น้ำลายเอเลี่ยนนะคะ บางคนถามว่ารู้ได้ยังไงคะว่ามันเป็นสไลม์มันเป็นแค่น้ำลายเอเลี่ยน แต่ดูจากนี่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะมันจะเขียนคำว่าสไลม์เนี่ยค่ะ SLIM E เนาะ S I M S I N M E S I S L I A M E นะ อันนี้คือมันขาด มันก็เลยอ่านเป็น N นี่ก็ M ก็เป็นแบบนี้ ก็แผ่ได้บางอยู่ ทำไมสีนี้ก็เป็นสีส้มคะ จริงๆเป็นสีแดงนะคะ สีนี้ก็เป็นสีส้มโอ้ยสีก็สวยจัง สีแดงนั้นเป็นสีแดงเข้มปี๊ดเลยนะโหสีเลือดเลย แต่สีข้างในเป็นสีส้ม สี ปี้ปี้แปะเข้าไป นะคะ เดี๋ยวก็ เป็นสีในเอฟเฟกต์เนาะนี่เป็นสีในเอฟเฟกต์ สีจริงๆ ก็จะเป็นสีแดงเข้มนะคะเป็นสีแดงเลือดอะไรประมาณนี้ ไม่แต่ไม่ถึงกับสีแดงเลือดหมูนะ ค่ะ ก็เก็บเข้าไปในกระปุกเลยเย้ เดี๋ยวไปดูสไลม์อันต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆน้ำลายเอเลี่ยนเนาะ แต่จะนุ่มกว่าค่ะจะยืดกว่านะคะ ก็แผ่ได้บาง สามารถเอาไปเล่นกับพัดลมได้ค่ะ อันนี้สไลม์พวกนี้ขายหมดเลยนะคะ อันนี้เราก็จะปรับมาเป็นที่ทำสไลม์ที่ เขียนหนังสือที่ทำการบ้านที่เล่นของเล่น อันเล็กๆอะไรประมาณนี้ ยืดด้วยเห็นไหม ที่สุดอะเดี๋ยวจะแผ่บางๆ นี่แผ่ได้บางดูสิดูสิ ว้าวสวยจังเลย นุ่มมากเลยนะสไลม์ตัวเนี้ย ชอบมากตั้งแต่ทำเลยอะทำแล้วก็ คิดว่าจะทำสูตรนี้ให้ลูกค้าด้วยนะ ทำสูตรนี้แจกด้วย ดีปะ ทำแจกดีปะ ทำแถมในร้านดีเปล่า ช่วยคิดหน่อยเร็วๆน่าจะดีนะทุกคนก็คงจะอยากได้ละมั้ง ทำเป็นของแถมนอกจากใครซื้อ10อันขึ้นไป จะทำเป็น ของแถมแล้วกัน ถ้าซื้อ10อันขึ้นไป ถ้าซื้อเดี๋ยวจะแพงเวอร์ ต้องซื้อของ10อันขึ้นไปต่อไปจะเป็นสี ขาวสีชมพูซีๆแต่ข้างในก็มันเป็นสี ตามจริงเป็นสีชมพูนะแต่ในกล้องมันเป็นสี ชม เอาจริง มันเป็นสีชมพูอะแต่ว่าทำไมในกล้องมันเป็นสีชมพูซีดๆก็ไม่รู้นะ ไม่รู้สาเหตุไม่รู้เหตุผลอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ นี่นะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยกระปุกประมาณอย่างนี้เลยแหละ นะกระปุกประมาณอย่างนี้เลย นะก็นี่นะ เป็นเนื้ออย่างเงี้ยติดติดมือนะ อันนี้ไม่แนะนำให้เล่นเลย มันติดมืออ่ะมันติดกระปุกด้วยเห็นปะ นะมันติดมือด้วยแหละ มันก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่น ติดมือติดมือ บอกแล้วติดมือไม่เชื่อ ก็ใครจะเอาอีกไหมสูตรนี้มีแต่คนขอมา สูตรนี้เป็นสูตรที่นุ่มที่สุดมี3ตอน เป็นสูตร water นั่นเอง แต่ว่าสีไม่ใส เปลี่ยนอุปกรณ์ที่ทำมาจากสีใสเปลี่ยนเป็นทำให้เป็นสีขุ่นนั่นเอง บอกว่าขอเป็นสูตร water ขอเป็นสูตร water นี่มันเรียกว่า water แล้วเหรอ ถามหน่อย แต่อันนี้มันไม่ใช่สูตร water อะเราพูดผิดอ่ะ ขอมีแต่คนขอสูตรนี้มา มันนุ่มมากยืด โอ้ย สูตรนี้มันก็ไม่ค่อยโอนะ เพราะว่าสูตรนี้มัน ติดมือ มาก มาถึงอันสุดท้ายที่เรารอคอยกันแล้ว เป็นอันนี้เลย สีเขียวตัวนี้เลย เราชอบมาก อันนี้ชอบมาก ชอบจริงๆ คือแบบ ชอบจนแบบอยากเล่นไปชั่วกาลนานเลย เดี๋ยวจะให้ดูความเด้ง ความยืด ความอะไรของมัน เห็นปะ เด้งอะ จริงๆก็โคตรมหาฟินเลย นุ่มก็นุ่ม ดีก็ดีด้วยนะ ไม่ใช่ดีแต่ปากนะที่เราพูดมาเนี่ย เป่าได้ด้วยนะ โอเค ยืด โอเคนะ ถือว่ารีวิวแล้วเนาะ ก็มีคน ขอร้องมาให้ทำสไลม์ดู ให้ลองทำคลิปรีวิวสไลม์ทั้งหมดก็ มารีวิวแล้วนะ แต่ว่าเราแถมโต๊ะให้ด้วย แถมรีวิวโต๊ะให้ด้วย อันนี้เป็นอันที่เรามิลลี่ชอบมาก นะคะตามจริงเราชื่อว่า น้องแคทนะคะ แต่ ชื่อมิลลี่เป็นชื่อชาติที่แล้วของเราแม่บอกมา หมอผีบอก หมอผีบอกแล้วแม่เราก็บอกเราต่อ เราก็เลยติดเรียกว่าเยลลี่นะ แต่มันก็ชื่อเราแหละ เรามีหลายชื่อนะ นุ่มมากแล้วก็ยืดด้วยเห็นปะ แต่ก็ได้บางนะ ชอบมากอะอันเนี้ย ชอบที่สุดในจักรวาลไหม จะมีกรีน คือเราไม่มีอะไรทำอะ ก็มานั่งถ่ายคลิปอย่างเงี้ยแหละ นะเนื้อมันจะเนียนๆนะ ก็จะเป็นแบบนี้ กลิ่นวานิลาออกแล้ว อันนี้เป็นกลิ่นวานิลานะจ๊ะ เก็บใส่กระปุกอะ กระปุกมันก็อันนี้แหละ ใหญ่มาก สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราไปแล้วนะ สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ